อ้าว
มาครับ
อันนี้คืออะไรเนี่ยเนื้อเนี่ยเนื้อสดๆเลยมั้ยเนี่ย
เนื้อครับเนื้อ A5 ครับผมเนื้อ
เนื้อใส่อะไร อ๋อ
A5 ครับ
อืม
เนื้อ A5 ครับ
อ่า มากินแซ่บๆด้วย
กินโชว์เลย
มโนไปเลยว่าเนื้อ A5 ครับ
เออ ที่ฮ่องกงไม่รู้เขาเรียกอะไร
ซุปหน้าเนื้อนี่แหละ
เอาเลย เออ
ครับ
อ่า
ข้าว
ร้อนนะร้อน
เปลี่ยน
อืมโอ้คำใหญ่ๆเลยแซ่บแซ่บแซ่บ
เนื้อนุ่ม
อร่อยอร่อยไหม
ร้อนไหม
เนื้อนุ่ม
เนื้อนุ่มใช่ไหม
ได้อยู่
ขอช็อตหน่อยดิ
เพราะว่าฮ่องกงเขาทำดีอยู่แล้ว แซ่บ
อืม มีเต้าหู้ด้วย
เออเพราะว่าบุฟเฟ่ที่นี่ถือว่า
จัดไป
เต้าหู้
ใช้ได้มากๆบุฟเฟ่ที่นี่อร่อยมาก
มาดูน้องต้นกินโชว์กันนะฮะ นี่เนื้อนะฮะ มาเข้าไปเลย
ดึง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 
เออเดี๋ยวสะบัดหมดละ
เอ
A ไซส์
อ
A ไฟ A ไฟ
จัดไปจัด
อ่าโอเคโอเค
แนวแซ่บ
อืม อ่ามาบเข้าไป
มาเข้าไป
อืม
กินได้อยู่
อันนี้ก็เฝ้ามาบ อืม ร้อนด้วยละเป่าเป่าด้วยของสดๆเลยนะเนี่ย
เนื้อนะฮะนี่
อืม ใช่เนื้อ
มีเต้าหู้ด้วย
เนื้อไข่ดาวนะฮะ
เนื้อ
เขาเรียกว่าเนื้อไข่ดาว
เต้าหู้ เต้าหู้ด้วย
เนื้อเต้าหู้เต้าหู้นี่มากไหม อร่อยเนาะ เออ
หูนิ่มอยู่
คือรสคือร้านนี้เขาอร่อยมากอะชอบแบบ
อันนี้ปลาหรือว่ากัน
ใช่ใช่ปลาดิบ
全部都係霸，除咗
เออไห่เห็น
โอ้จะ
ปลาดิบ
ตัวไห่ปลา
หมดไหมเนี่ย
อืม อืม
อืม
ร้อนเหรอ นิ่มใช่ไหม
คนหลังอะไรเข้ามา
ไม่เท่าไหร่
นิ่มเนาะ
เอาแล้วพอดี
อืม เอาคลิปหนึ่งเลยเนี่ย3 นาที
อืม
อืม อ่า โอ้คักเนาะเอ้ย
อ่ะ
โฟกัสด้วยนะเราก็ทำก็มาโฟกัสเหรอ
สวัสดีครับพบกับต้น SMR
โอ้ย เอออามมั่ม
จัดไป
นะครับ
อาม อืม
อืม
สายอยู่สายกินต้องมาแล้วฮะ
แมนไอเรานี่จอดละ
ลมพองพองว่าหลาย
อืมเว่าหลายแล้วเนาะเบิ่งผู้ใดคือบ่กินของไว้จัดซะหน่อยละ
ขอบคุณคุณแม่ครับที่พามากินครับ
อืม กินให้คุ้มแบบนี้ละมา
คนกินเนื้อได้นะ
จับอีกละจับอีกละ
จับเฉยๆยังไม่หมดนี่แหละ
อืม
ตุ้มใจได้เนาะ
เอามาวางนี่ไม่ต้องไปจับอยู่ตรงโน้นน่ะ อืม
ร้อนนะต้น
ร้อนระวัง
มากิน
อร่อย
อาก้ายังไม่กินอันดิ
น้ำซุปเขาเข้มข้น
飽，唔係好正。
หรอกมัน เขาเล่นกีฬาเขากินไม่ได้เยอะนะ
ฮะ
มาก็กินเอากินเอาเนาะ
ใครอ่ะ
นั่นแหละไอ้ตัวเล็กมันนั่นแหละ
แซ่บๆ คือจะไม่พากย์นะคะ คือให้ดูอรรถรสในการกินของคนโชว์ให้กิน ต้น
ไปครับ
เนื้อน่ะ นั่นแหละ
เอาตรงครับ ไปครับ ร้อนๆ เลย
ระวัง ระวังมันร้อน โอเค ทีนี้ลา FC ก่อน ลาทุกคนก่อน
สวัสดีครับ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ
อร่อยมาก